ทำไมไอน์หรือโมมันกะถึงถูกเลือกให้เป็นหัวหน้ากิลด์ ในสถานการณ์ที่ทัสมีเป็นหัวหน้า clan ไนโอนโกในตอนนั้น เขามีปมในใจจากเรื่องที่ทะเลาะกับเพื่อนร่วม clan คนหนึ่งอย่างรุนแรง จนคนคนนั้นออกจาก clan และก็ได้เลิกเล่นเกมนี้ไปตลอดกาล เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อหน้าโมมันกะ โมมันกะคิดว่าถ้าหากเขาคุยกันดีๆทั้งสองคงเข้าใจกันได้ตั้งแต่แรก แต่เรื่องมันก็เกิดขึ้นไปแล้ว และเพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบ ทัชมีได้เรียกประชุม clan เพื่อรายงานเรื่องสองเรื่อง เรื่องแรกคือ dungeon ใหม่ที่นิชิกิเอ็นไรค้นพบ นั่นคือมหาสุสานนัสริกในเฮลไฮม์ หลังจากคุยกันก็ได้สรุปว่าจะบุกพิชิต dungeon นี้ เรื่องที่สองคือเรื่องที่ทัชมีประกาศยุบ clan ไนโอนโกทันทีในตอนนั้น เพื่อนๆทุกคนก็สับสนเป็นอย่างมาก แต่เขาก็พูดต่อว่าที่ยุบ clan ก็เพื่อจะก่อตั้งเป็นกิลด์อย่างเป็นทางการ และทัชมีจะไม่รับตำแหน่งหัวหน้า เพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบจากเรื่องที่เกิดขึ้น ในระหว่างที่หาคนเหมาะสมที่จะขึ้นเป็นหัวหน้ากิลด์ทัชมีได้เสนอโมมันกะหรือไอซ์ให้เป็นหัวหน้ากิลด์แทนเขา เพื่อนๆทุกคนนั้นต่างเห็นพ้องต้องกันว่าไม่มีใครเหมาะสมไปกว่าโมมันกะแล้ว กิลด์ถูกตั้งชื่อใหม่ว่าไอซ์อูนโก และโมมันกะก็พาเพื่อนๆสมาชิกกิลด์บุกพิชิต dungeon มหาสุสานนาสริกได้สำเร็จจากการบุกโจมตีเพียงครั้งเดียว จนได้รับโบนัสมากมาย และใช้นาสริกเป็นฐานทัพของกิลด์ในตอนนั้น ชื่อเสียงและสมาชิกของกิลด์ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนมีครบ สี่สิบเอ็ด คน จากนั้นก็มีเหตุการณ์การโดนบุกโจมตีครั้งใหญ่จากกิลด์ที่จับมือกันเป็นสัมพันธมิตรกิลด์แปดกิลด์บวก เอ็น พี ซี ทั้งหมดรวมกันราว หนึ่งพันห้าร้อย คน นับเป็นการรวมกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดในเกมอิกราซิล เป้าหมายเพื่อบุกโจมตีกิลด์ไอซ์อูนโกที่เป็นหนังกิลด์วายร้ายแห่งเกม แต่ทั้งหมดก็ต้องพ่ายแพ้ย่อยยับให้แก่กิลด์ไอซ์อูนโกที่มีเพียง สี่สิบเอ็ด คนเท่านั้น ทำให้ชื่อเสียงของกิลด์พุ่งทะยานเป็นอย่างมาก และกิลด์เองยังครอบครองไอเทมระดับสูงสุดอย่าง World Item ไว้ถึง สิบเอ็ด ชิ้นจาก สองร้อย โดยมี สอง ชิ้นที่เป็น ยี่สิบ ซึ่งนับว่าเป็นกิลด์ที่ครอบครอง World Item ไว้มากที่สุดในกิลด์เดียว ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือกิลด์ไอซ์อูนโกภายใต้การนำของโมมอนกะ โดยกิลด์ถูกจัดให้เป็นกิลด์ระดับ top serv หนึ่งในกิลด์ที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งไอซ์อูนโกเป็นลำดับที่ เก้า และยังเป็นกิลด์ top serv ที่มีสมาชิกน้อยที่สุดเพียง สี่สิบเอ็ด คนเมื่อเทียบกับ top serv อื่นๆ ที่มีหลักร้อยไปจนถึงพันคน แม้โมมอนกะจะไม่ได้แข็งแกร่งในด้านการต่อสู้เมื่อเทียบกับเพื่อนๆในกิลด์แต่การบริหารการวางแผนกลยุทธ์ การสำรวจข้อมูลอย่างรอบคอบ เขาทำได้อย่างดีเยี่ยม อีกทั้งเขายังมีความรู้เกี่ยวกับไอเทมและเวทมนต์แทบทุกอย่างในเกมทำให้เพื่อนๆมักพึ่งพาด้านข้อมูลที่สำคัญจากเขาเสมอ และด้วยความสัมพันธ์ของเขากับเพื่อนๆในกิลด์นั้นดีมากๆ เขาเข้าได้กับทุกคน ทำให้ทุกคนจะฟังเขาเวลาโมมันกะพูด หรือเวลาที่มีเพื่อนทะเลาะกันมาก หากโมมันกะไปห้าม พวกเขาก็จะหยุดทันที และไม่มีใครเหมาะสมกับตำแหน่งหัวหน้ากิลด์ไปมากกว่านี้แล้ว เพื่อนๆบอกว่า หากไม่ใช่เพราะโมมันกะแล้วก็ กิลด์นี้คงแตกระแหงไปนานแล้ว และถ้ากิลด์แตกจริงๆ จะมีอย่างน้อยสองคนแน่ๆที่ตามโมมันกะไปยังกิลด์ใหม่ นั่นคือทาบูล่าสมาริดินาและเบริเวอร์